เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง แนวกินแซ่บๆ ยั่วๆ นำกัน นี่ทอดหมูพี่น้อง ทอดหมู ทั้งกระดูกทั้งเนื้อมันเนาะ อันนี้ก็แจ่วพี่น้อง คั่วแล้วตำแล้ว แซ่บแฮงพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ลงไป บีบบักนาว เห็นบ่พี่น้อง ปลาหมักไว้แล้ว อันนี้ปลาตะเพียนเนาะจ้า ปลาตะเพียน แล้วก็มีบักเขือพี่น้อง มะระ ฟักทอง แล้วก็ใบอันนั้นแหมพี่น้อง ใบอัน ต้นหอม อัน ต้นหอมเกาหลีพี่น้อง ต้นบักใหญ่แหม เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นหอมเกาหลีเนาะพี่น้อง ข้อยซื้อไว้ ข้อยว่าสิเอาไว้เฮ็ดแนวหัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้สิกินกับป่นนะพี่น้อง อันนี้ต้นหอมเกาหลีนะพี่น้อง เบิ่งใบมันใหญ่ใหญ่ นี่ข้อยสิให้เบิ่งอีก นี่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ สองต้น 10 บาท เบิ่งนี่ ข้อยแช่ไว้พี่น้อง แช่ไว้ว่าสิเอาปลูกแหมพี่น้อง นี่ แช่แก้วไว้ว่าสิปลูก ต้นบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง มันสิยังบ่ ก็สิลองเบิ่งพี่น้อง บ่ หัวบักใหญ่บักเขือเลยพี่น้อง อุ้ย ถ้าแม่นยังเนาะ ข้อยสิปลูกไว้เบิ่งแหน่ อันหนึ่งกิ่นหนึ่งนี่ข้อยเอาไว้พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง มันสิเกิดได้ข้อยบ่นี่ ข้อยปาดไว้ ต้นที่ข้อยสิกินนี่พี่น้อง ข้อยปาดไว้ ข้อยสิเอาไปเสียบนำกันว่ามันสิโป่งขึ้นมาบ่พี่น้อง มันสิโป่งขึ้นมาจากหม่องนี้บ่ ข้อยมักปลูกเด้อพี่น้อง แต่หั้งบ่ใหญ่เนาะ ปลูกอันใดก็บ่ใหญ่พี่น้อง บักพริกสวนหนึ่งก็มีห้าหกหน่วยหนึ่ง โอ้ย แต่อยากหัวหลายยังวะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มา มา มาพี่น้อง แจ่วก็นัวๆ นี่ แจ่วก็นัวๆ ทอดหมูอีก โอ้ พี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง เอาข้าวเหนียวให้เบิ่งกัน พี่น้องเบิ่งข้าวเหนียวข่อย เปิดให้พี่น้องเบิ่งแล้วข้าวเหนียว จ้ำบุยบุยนะพี่น้อง ข่อยสิจ้ำให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เอาข้างนี้เนาะ ข้างนี้จ้ำพี่น้องเบิ่ง โอ้ย หิวข้าวแฮงพี่น้อง มุมนี้เป็นมุมหม่องเตาแก๊สเด้อจ้ะ มันแจ้ง มีไฟ แซ่บแฮง หมูก็แซ่บแฮง ปิดน้ำข้าวไว้ก่อนพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง โอ้ย อร่อย พี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า กดติดตามให้นำแน่จ้า มาจ้า มาจ้า กินนำกันพี่น้อง วันนี้เนาะจ้า หวัดดีจ้า